น้องเกรซน้องกายรีวิวขนมของเล่น
เย้ วันนี้มารีวิวอะไรคะ
ลูกกระตาหลุด
อุ้ยลูกตาหลุดขนมลูกตาหลุดเหรอลูก
เป็นอะไร
อะไรอ่ะ
Popping Candy
มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
Popping Candy อ่ะให้เดาจากซองก่อนมันเป็นอะไร
มัน
อะไรอ่ะอุ้ยมีเสียง
มันเขย่าแล้วมีเสียงอย่างนี้
มันคือซอสเอ้ยไม่ใช่มันคือผัก
ผง
ผงอ๋อ
ฟังดูน่าจะเป็นผง
น่าจะเป็นอะไรจิ้มจิ้มเนาะปะจิ้มจิ้มแล้วมากิน
มันมีป๊อกแปะ
ไม่แน่ใจเนาะว่าคืออะไร
แต่ว่าจากรูปน้องเกดว่ามันเป็นอะไร
เป็นผงเปรี้ยว
ผงเปรี้ยวเหรออ๋อ
หรอเพราะว่ามันเนี่ย
เอางี้ไม่เสียเวลาละแกะ
มีรูปในปากเป็นป๊อแป๊ะ
ไหนไหนไหนเอาซองมาดูก่อน
เห็นปะ
ข้างหน้าซองนี่ทุเรศมากเลยนะ
น่าเกลียดมาก
เออน่าเกลียดมากเลยเป็นตุ๊กตา
แล้วก็มันมี
ไหนลองเอามาทาบหน้าก่อนดิ ทาบหน้าเป็นตุ๊กตาหลุดว้ายว้าย
รูปแบบว่าแตกๆในปากอ่ะทีนี้เราซื้อมาสองซอง
ขำ เออ อ๋อ อ่ะข้างหลังซองเป็นไงขอดูหน่อย
ที่ลูกกระตามันหลุดอ่ะเพราะมันต้องเปรี้ยวมากๆแน่
อ๋อเหรอ เปรี้ยวจนละลูกตาหลุดเลยใช่ไหม ไหนไหนขอดูหลังซองหน่อยเป็นไงเหมือนกันใช่ป่ะ
การแต่ว่า
อันนี้ซองนี้ซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่
มาม่าซื้อมาจาก เมกาวังบุรพา
อ๋อเมกาวังบูรพา
นั้นจะขายแบบของเล่นเยอะย้ายมาจากสะพานเหล็กอ่ะคนขาย
ของเล่นขนม อืมอืมอืม
แล้วก็อันนี้เราซื้อมาสองรสชาตินะเป็นรสอะไรบ้างครับกายของกายรสอะไร
ตัดไป
เอ้ย
องุ่น
สไปองุ่น
อ๋ออันนี้สีม่วงองุ่นค่ะ
องุ่นค่ะ
อันนี้สไปซ์
สไปค่ะโอเค
แล้วก็ข้างในเนี่ยเขาบรรจุ20ซองย่อยด้วยนะมี
เอานะแกะเลยเสียเวลาเอออยากรู้แล้วว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ เอาแกะแกะแกะ
มันครีมหอมดิ
ฉีกได้ไหม ฉีกได้ไหม
ได้อยู่
ไม่เป็น
โอ้โห ไหนเกสได้แล้วเหรอ
อ๋อนี่ไง
ไหนไหนไหนเกสได้แล้วเหรอ
มันเป็นซอง
ไหนอ๋อเป็นซองเล็กๆเหรอคะอ๋อ
ซองน่ากินนะ
เฮ้ยลูกกระตาหลุดแล้วทั้งสองคนเลย
นี่
ยังไม่กินเลย
ซองแบบเล็กนิดเดียวเองอะเทียบกับมือแม่แอนนะ
ไม่มี อ๋อโอเค
ซองแบบว่าเล็กนิดเดียวเอง
นิดเดียวเองไหนแบมือมาแบมือมาอ๋อแค่นี้เองอ๋อเข้ามือน้องกายอ่ะมือเด็กๆเองอ่ะ
เล็กกว่ามือ
อ่ะพร้อมหรือยัง
เอาซองไหนก่อนเอารสไหนก่อน
ซองนี้
ฉีกเลยเอากินเนี่ยแหละ
ได้ มาม่าฉีกให้
นั่นแหละมาม่าชิมด้วยคนละชิมคนละซองเลย
มันดูน่ากลัวนะ <laughs> กายอาปาก
กายอ้าปากก่อนเลยคนแรกเลย
กินองุ่น
กินองุ่นอ่ะ
ทำให้หนูด้วย
ดมก่อน
อ่ะกินเลย
พร้อมกันเดี๋ยวถือพร้อมกันถือก่อน
อ่ะ
น้องเกดจะไหวไหมน้องเกดไม่สบาย
โอ้โอ้กลับกินแล้วอ่ะกินแล้ว โอ้โอ้
ไม่ปอแปะ
ไม่พอแพ้เหรอเป็นไงอ่ะ
ไม่เห็นเข้าปากเลย
เข้ายัง
ข้าไปเร็ว
เข้าไปแล้วแล้วเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
มันกินแบบเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆอ่ะ
อาปาก
โอ้ โอ้ เป็นไงเป็นไงอุ้ย
ปอแปะยัง
เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวเหรอ
ไม่มีปอแปะ
ไม่เอาเท ใส่มือให้ดู
มามากินเลยมากิน
นี่เทมือให้ดูว่าผงมันจะเป็นแบบนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไกลอย่าเพิ่ง
ผงเป็นอย่างนี้เดี๋ยวใจเย็นอ่ะ
เนี่ยผงมันจะเป็น
อ๋อ ผงเป็นแบบนี้โอเค
แล้วก็มีอย่างอันเนี้ยเป็นเกรดปอแปะเนี่ย
อ๋อมีระเบิดด้วยเหรอ
มี
อ๋อ โอเคอ่ะลองกินดูเลยอ่ะ
เอามา กายก็อย่าทำอย่างนี้อ้าว
อ๋อ อ๋อ
เสียงเปาะแปะระเบิด
ระเบิดไหมระเบิดไหม
ทำไมมันไม่เข้าปากเลย
เอ้าตายแล้วเกสกินตั้งนานอ่ะเป็นไงมามะ
มันปอแปะแต่มันก็ไม่ได้เปรี้ยว
รสชาติเป็นไงบอกมา
หวานหวาน
อ๋อสรุปแล้วกินแล้วลูกตาหลุดไหม
ไม่
ไม่
ไม่เห็นจะเปรี้ยวเลย
เออเปรี้ยวไหม
ซองมาจะน่ากลัวดูสิหน้าตาน่าเกลียดมาก
เออ เป็นไงก็คือเป็นขนมสไปซ์ว่างั้นเถอะอย่างเงี้ยไหม
เอาบอกก่อนราคาห่อละ60 บาท
ส่ง10 บาท
ก็ไม่แพงนะแต่ก็
60 บาทก็ได้20 ซองก็ตกซองละ3 บาทเอง
ก็ไม่แพงแต่ว่า
ซองเล็กๆ3 บาท
ถ้ามันเปรี้ยวมันจะสะใจกว่านี้
อันนี้มันรสชาติยังไงไม่มีใครบอกเลยมันเป็นยังไงบ้าง
หวานหวานเมื่อกี้ตอบไปแล้วไง
อ๋อบ้าหวานโอเค
มันมีเสียง
เกสเป็นไงเก
มันมี
สเล่าให้ป๊าฟังก่อนเร็ว
เกดบอกมันมีเสียงไงนะ
ฮะ
มีเสียงกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
กิ๊กกิ๊กกิ๊กเหรอ ทำไมอ่ะ
คือมันระเบิดไงมันมีเสียงแบบ
อ๋อกายเป็นไงกายว่าไงกายพูดหน่อยสิ
ปอแปะ
ข้างในอร่อยดี
ก็มันอร่อยดี
มันอร่อยดี อ๋อส่วนมาม่าว่าอร่อยไหม
มาว่า
ป้าว่าน่าจะเปรี้ยวกว่านี้หน่อย
ถ้าเปรี้ยวจะแกล้งคนมันสะใจ
อ๋อ
มาม่าขอลองชิมรสสไปซ์
มาม่ากินสไปซ์
เด็กๆหมดหรือยังเนี่ยห่อหนึ่ง เดี๋ยวอย่าเอากัดให้ซองเดี๋ยวเวลากินต้องไม่ให้น้ำลายมันติดปากซองไม่งั้นนะ
มันจะไม่เข้าไง
มันจะเทออกมาไม่คล่อง เราต้อง
ฉีกกว้างๆดีกว่ามั้ง เดี๋ยวนะวันนี้สองคุณนายเกรซคุณนายแอนนี่ชุดเหมือนกันเลยนะ
ใส่ชุดเหมือนกันค่ะ ตัดเองค่ะ
นี่ตัดเองเลยเหรอโห
ใช่ฝากร้านนิดนึง
ปลาร้านิดนึง
ยังไม่ได้เปิดร้านนะแต่ว่า
ยังไม่ได้เปิดเลยเหรอ <laughs> ใครสนใจรอติดตามเลยนะ
ใครสนใจ สั่งมาได้เพราะว่าเราจะทำชุดแบบว่าบอกไซส์มา เดี๋ยวเราตัดตามไซส์ให้
ติดต่อเพจมาดามแอนนะคะ
ใช่หรือ IG
แอนทูมาดาม
_to madam ก็ได้นะคะ
โอเคโอเคฮะ
หรือ Facebook มาดามแอน อะไร
ไก่กล่อง
จำชื่อไม่ได้
มาดามเอง
<laughs> เพจตัวเองยังจำไม่ได้เลยโอ้ยไม่ไหวอ่ะ
มาดามเองไก่กล่อง
อ่ะโอเค
แล้วป๊าป๊าขึ้นข้างล่างให้หน่อย
โอเคโอเคอ่ะ
ทั้ง IG ทั้งเพจของมาดามแอนนะ
แล้วไง อ่ะ
เด็กๆน้องๆจะได้
วันนี้เป็นไงสรุปแล้ว ไม่ค่อยอร่อยอะไร
ผิดหวัง
อร่อย
ผิดหวังนี่อร่อยอ่ะเด็กว่าอร่อยผู้ใหญ่บอกไม่อร่อย
แต่สไปซ์
นอนมาครั้งแรกเลย
มันดูธรรมดาเกินไป
เนาะนึกว่าลูกตาหลุดจะมีอะไรเนาะอ่ะ
ดูซองแบบน่ากลัวมากนึกว่าถ้าลูกตาหลุดมันจะต้องเป็นอะไรที่
สุดยอดมาก
ทนไม่ไหวเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือแบบว่า
อ่ะ
แกะให้หนูหน่อย
ไม่เห็นมีอะไรมาก ปิดคลิปให้ป๊าป๊า
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะบ๊ายบายกันแล้วบ๊ายบาย
ได้ไหม
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบ คลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย